พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเทนสุเกะจากช่อง Exo Keeper เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมก็ได้รู้ข่าวของน้ำตกลับแห่งหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ใจกลางเชิงเขาที่มีชุมชนเล็กๆนะครับล้อมรอบอยู่นะครับ ซึ่งก็มีที่ตั้งนะครับซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านของผมเองนะครับ ผมนะครับก็เลยไม่รอช้าเลยนะครับที่จะเก็บกระเป๋านะครับแล้วก็รีบเดินทางนะครับมาที่น้ำตกแห่งนี้เลยนะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณบุ๊กไซด์วัลเล่นะครับ ซึ่งจะเป็นด้านข้างของบุ๊กไซด์นะครับ จะเป็นทางเล็กๆตัดกับป่าผสมสวนยางของชาวบ้านนะครับ และด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะครับของเส้นทางนะครับแบบนี้ก็ทำให้ผมนะครับอดใจไม่ได้เลยนะครับ ที่จะต้องไปพลิกใบไม้หรือว่าคุ้ยเขี่ยกองใบไม้แห้งๆตามพื้นนะครับ ดูว่านะครับจะมีสิ่งมีชีวิตแบบไหนนะครับ อาศัยอยู่ในสถานที่นี้บ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นนิสัยเสียของผมนะครับ ที่แก้ไม่หายเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปสถานที่ธรรมชาติแบบนี้ที่ไหนนะครับ ผมก็จะต้องติดนิสัยหรือว่าทำนิสัยแบบนี้นะครับ ในสถานที่เหล่านั้นเสมอนะครับซึ่งพอเดินมาได้สักพัก ผมก็เริ่มที่จะซนเดินออกนอกเส้นทางโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองกำลังเข้าใกล้ความตายมากแค่ไหน ซึ่งเมื่อรู้ตัวก็พบว่าเท้าของผม นั้นก็ได้ย่ำเฉียดเข้ากับมัจจุราชตัวน้อยๆไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งนั่นก็คือเจ้างูลายสาบคอแดง ที่กำลังสวีทกันอย่างคู่รักที่หวานชื่น จนเมื่ออายจากการจ้องมองของผมก็พากันเลื้อยหนีไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่ได้ตื่นเต้นกับการเจอเจ้าลายสาบคอแดง เส้นทางรอบๆก็เริ่มที่จะรกขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งรอบๆดูเหมือนว่าจะมีเพียงป่าและตัวผมเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเองสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นกับอะไรบางอย่าง มันก็คือมวลหรือตัวห่ำที่ชาวบ้านเรียกกันที่มีรูปร่างแปลกตา และผมก็ไม่อาจที่จะระบุชนิดของมันได้ ในระหว่างทางเราก็เริ่มจะพบกับนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินกลับจากน้ำตกที่น่าจะได้ข่าวเช่นเดียวกันกับผม พร้อมกับเจ้าโบ้อีกสองตัวที่มันดูจะมีความสุขที่ได้พบกับคนแปลกหน้ามากมาย ในขณะนั้นเอง ผมก็เหลือบไปเห็นแมลงสีสันสดใส ที่มักจะพบในป่าที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้น เจ้านี่ก็คือตั๊กแตนลิงโคราชนั่นเอง ในการเดินป่าหรือการเดินเส้นทางธรรมชาติเหล่านี้ บางครั้งการที่เราเดินแบบไม่สังเกตสิ่งรอบข้าง ก็อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้เห็นความสวยงาม แม้ว่าความสวยงามเหล่านั้นอาจจะมีขนาดเล็กก็ตาม แต่เราก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นความสวยงามเหล่านั้นบ่อยมากนักเมื่อผมเดินทะลุป่าจนมาเจอกับสวนยาง ก็ทำให้ผมรู้ได้ทันทีเลยว่า ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาได้ครึ่งทางแล้วของการเดินไปน้ำตกเขาแหลมแห่งนี้
ต้องจิก ต้องเอาตีนจิกแหละ
จากสิ่งปลูกสร้างและขยะต่างๆ ตลอดการเดินในสวนยาง ก็ทำให้ผมได้เห็นว่าเมื่อมนุษย์และความเจริญลุกล้ำไปที่ไหน ที่นั่นย่อมเปลี่ยนและทรุดโทรมลงไปตามความเจริญที่มนุษย์นำพามา
มันเป็นทางน้ำป่าไหลหลากตรงนี้ต้องไปพยุงพ่อไหมหลืนน่ะหลืน
ด้วยสภาพอากาศและฟ้าฝนที่ตกอย่างหนักก่อนที่เราจะมาถึง ก็ทำให้เราต้องพบกับอุปสรรคของสภาพพื้นที่กลายสภาพเป็นโคลน ที่ทำให้เราสามารถลื่นล้มได้ตลอดเวลาทุกย่างก้าว
เห็ดจอก
หลังจากเหนื่อยจากการลุยโคลน ก็เหมือนกับฟ้ามีตาให้กับเราที่มอบรางวัลให้กับความพยายาม
กินอยู่
ซึ่งระหว่างทางนั้นเองผมก็ได้พบกับกลุ่มของเห็ดถ้วย
อันนี้มันแยง
หรือเห็ดจอกจำนวนมากขึ้นเรียงรายจนพื้นที่รอบๆกลายเป็นสีชมพู ซึ่งเป็นความสวยงามที่แปลกตา และยากที่ใครจะได้พบเห็น ผมไม่แปลกใจเลยที่มีเคยมีคนกล่าวว่าธรรมชาติสามารถเยียวยาได้ทุกสิ่ง เพราะธรรมชาติและผืนป่าเป็นที่ที่สงบ เป็นความผ่อนคลาย ที่สามารถทำให้เราหลีกหนีจากความวุ่นวายของการใช้ชีวิตภายในสังคมของคนเมือง อีกทั้งเป็นที่ที่เราสามารถทบทวนกับความคิดของตัวเองได้เป็นอย่างดี
แล้วก็เดินป่า
พอเดินหลุดออกจากป่ามาภาพแรกที่เห็นก็ย้ำเตือนให้ผมคิดทันทีว่า หากมนุษย์และความเจริญไปถึงที่ไหน ธรรมชาติก็ย่อมทรุดโทรมและหายไปตามความเจริญนั้น ด้วยขยะมากมายที่ล้นและกระจัดกระจายไปรอบๆบริเวณ ซึ่งทำให้เห็นได้ชัดว่าพอมีคนรู้ข่าวว่าที่นี่มีน้ำตกอยู่ ธรรมชาติรอบๆก็ถูกทำลายไปด้วยเช่นเดียวกัน
เขาทำที่ไว้ให้ถ่ายรูปอ่ะ เขาทำไว้นานแล้วล่ะ เออ ดูดิคนไปถ่ายกัน ขึ้นไปแบบโอ้โห
หลังจากที่เราผ่านเศษซากของความเจริญมาแล้วนั้น หูของผมก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ความชื้น และละอองน้ำที่มีมากในอากาศ เป็นเครื่องที่บ่งชี้ให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าตอนนี้เราเข้าใกล้จุดหมายของเราเข้าไปทุกที เมื่อผมเดินผ่านพุ่มไม้ขึ้นมา ภาพที่เห็นตรงหน้า ก็คือสายน้ำที่ไหลมาตามแนวลาดของหิน ตกกระทบกับผืนน้ำด้านล่าง เกิดเป็นเสียงน้ำกระเซ็นที่ใครฟังแล้ว ก็ต้องชื่นใจ และแล้วทุกหยาดเหงื่อ ทุกความเหนื่อยล้าก็จางหายไป เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั้น คือรางวัลที่ดีที่สุด จากความพยายามที่เราได้ฝ่าฟันมาตลอดทาง หลังจากหายเหนื่อยได้ไม่นาน ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเดินขึ้นต่อไป เพื่อขึ้นไปยังจุดสูงสุดเท่าที่เราจะเดินขึ้นไปได้ของน้ำตกเขาแหลมแห่งนี้ ในระหว่างทางนั้นเอง ผมก็ได้พบกับเจ้ามดหนามกระทิงตัวน้อยที่ผมก็ไม่รู้ชนิดของมันอีกเช่นเดียวกัน และใกล้ๆกันก็ยังมีเจ้าแมงมุมใยทองที่ยังโตไม่เต็มที่กำลังรอจับเหยื่อของมันอยู่บนใยสีทองเส้นเล็กๆที่ห้อยระหว่างต้นไม้กับเจ้ามดหนามกระทิงตัวนั้นเอง หลังจากทุลักทุเล จากการไต่หินและการลัดเลาะผ่านป่ามา ในที่สุด เราก็ต้องยอมแพ้ที่จะขึ้น ไปที่จุดที่สูงที่มากกว่านี้ จากเส้นทางต่างๆรอบๆ ที่มีความรกมากขึ้นและลาดชันขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผมนั้นตั้งใจที่จะหยุด อยู่แค่เพียงจุดนี้
แล้วก็ใส่เพลงตื่อดื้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 อ
ภาพมาเลย
เนื่องจากความร้อนและความเหนื่อยตลอดเส้นทางที่ผ่านมา
จะได้ กดไม่ได้นะคะ ผมได้ลองกดสน็อกเกิล
ทำให้ผมตั้งใจที่จะลองเล่นน้ำดูสักครั้ง เพื่อให้ชื่นใจเสียก่อนที่จะกลับลงสู่ด้านล่าง และยังเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัว ว่าในแอ่งน้ำนี้จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอาศัยอยู่บ้าง หลังจากดำผุดดำว่ายอยู่นาน ก็ทำให้ผมได้พบกับสิ่งมีชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียนน้ำตก กุ้งมรณะ และปลากั้ง ซึ่งจะเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่แบตของโกโปรนั้นจะหมดลง ถึงวันนี้ผมจะไม่พบสัตว์มากมายนักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าสัตว์แปลกมากมายแค่ไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ ได้เข้ามาพบกับธรรมชาตินะครับ ที่สวยงามและก็ได้มาพบกับ แหล่งท่องเที่ยวที่ เราไม่คิดว่า จะยังมีหลงเหลืออยู่ให้เราเที่ยว หรือเป็นสถานที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยเที่ยวหรือไม่ได้ยินชื่อมาก่อนนะครับ ซึ่ง การได้เข้ามาท่องเที่ยวในสถานที่แบบนี้นะครับ ก็เป็น สถานที่นะครับที่สามารถเยียวยาได้ทั้งจิตใจ ร่างกายของเรานะครับ หรือสำหรับคนที่กำลัง หลีกหนีความวุ่นวายนะครับ ภายใน เมืองนะครับ หรือว่าหลีกหนีความวุ่นวายภายในชีวิตของตัวเองนะครับ เราก็สามารถนะครับเข้ามาพักผ่อนนะครับ หรือว่าพึ่งพิงความสงบเงียบนะครับ หรือว่าความผ่อนคลายที่ธรรมชาติมอบให้เราแบบนี้ได้นะครับ ถือว่าทริปในวันนี้นะครับ เป็นทริปที่จบลงอย่างสวยงามแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ได้เจอกับน้องงูลายสาบคอแดงด้วยนะครับ ซึ่งการที่จะเจองูในที่ที่หนึ่งเนี่ยก็ผมก็ถือว่ามันเป็นการพบเจอที่ยากมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีคนเข้ามาทำกิจกรรมมากมายขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ และสำหรับคลิปของผมในวันนี้นะครับ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปแนวนี้ไหมครับ ที่ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ พร้อมกับดูสัตว์แปลกๆที่พบในหรือว่าสามารถพบเจอในสถานที่นั้นๆ ที่เป็นที่ท่องเที่ยวนั้นๆได้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่ากด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและตากล้องนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หรือว่าพาทุกคนนะครับ ไปรู้จักกับสัตว์แปลกในครั้งต่อๆไปนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าถ้าใครที่ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ หรือกด Notification นั่นเองนะครับ เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทางผมและตากล้องนะครับ ได้ทำมาแล้วก็ลงในเวลาต่อๆไป ก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นี่เองนะครับ และวันพฤหัสนะครับ โอเคนะครับ และวันนี้ผมเทนสุเกะจากช่อง Exo Keeper ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ